สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ กล้วยไม้ค่ะ ดอกกล้วยไม้มีความงาม สีสัน ลวดลายที่สดใส อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยา และใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางมากมายเลยทีเดียวส่วนรายละเอียดและสารสำคัญต่างๆ จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ดอกกล้วยไม้จะมีสารสำคัญเป็นกลุ่มฟลาโวนอยด์ ได้แก่ แอนโทไซยานิน ควาเซติน และแคมเฟอรอล แอนโทไซยานินจะเป็นรงควัตถุที่ทำให้เกิดสี ในดอกไม้ ผลไม้ และใบไม้ จะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง มีการนำเอาดอกกล้วยไม้ไปเป็นสารสำคัญในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าดูใสกระจ่าง เช่นครีมหรือโลชั่น นอกจากนี้ในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม มีการนำเอาสารสกัดกล้วยไม้ไปใช้เป็นสีที่ได้จากธรรมชาติด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ